สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววสุมดีอิ่มแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภา มีความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้วิทยาลัยได้มีโอกาสร่วมมือกับท่านศาสตราจารย์ดร.จิระหงส์ลดารม และสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ในการที่จะจัดความรู้ในกิจกรรมสร้างคนสร้างอาชีพ ใน 3 สาขาวิชาด้วยกัน ซึ่งวิทยาลัยเราเนี่ยเปิดสอนอยู่ก็คือด้านอาหารและโภชนาการ ซึ่งเรามี การทำอาหารคาวก็คือขนมจีนน้ำพริกนะคะ ของหวานก็คือข้าวเหนียวหน้าต่างๆ แล้วก็สาขาวิชาคหกรรมนะคะ ก็ศิลปะประดิษฐ์ที่เราจะสอนวันนี้ก็คือการทำตะกร้าของขวัญนะ การผูกโบ ส่วนสาขางานออกแบบนะคะ เราจะสอนทำโบชัวทำการ์ด แล้วก็ Presentation ซึ่งใน 3 สาขานี้เนี่ยผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอตรงนี้นะคะ สามารถที่จะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพสร้างรายได้นะคะ ให้กับตนเองและครอบครัว ก็ ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ สำหรับท่านดร.จิระ และก็สสว ที่ให้โอกาสวิทยาลัยศึกษาสวภาได้มาดำเนินการสอนวิชาชีพให้กับประชาชนในครั้งนี้ หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์ และก็นำไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับท่านด้วย ขอบคุณค่ะ